เย่เฉินกล่าวว่า ดูเหมือนเขาจะเพิ่งอพยพไปออสเตรเลีย ฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับสถานการณ์เฉพาะของเขา ฉันต้องไปดูสักหน่อยแล้ว เฉินเจ๋อไคขมวดคิ้วและกล่าวว่า ท่านอาจารย์ ข้ารู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องบังเอิญเกินไป อาจจะเป็นกลอุบายก็ได้ เย่เฉินกล่าวว่า ตอนแรกฉันก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่ฉันเชื่อมั่นในตัวบัตเลอร์ถัง เขาไม่มีวันต่อต้านฉัน ไม่เช่นนั้น เขาคงมีโอกาสมากมายที่จะทำเช่นนั้นมาก่อน ไม่จำเป็นต้องรอจนถึงตอนนี้ จริงครับ เฉินเจ๋อไคพยักหน้าเห็นด้วย และกล่าวว่า ผมเพิ่งได้รับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ที่ออสเตรเลีย พวกเขาบอกว่าพบโรงพยาบาลที่บัตเลอร์ถังอยู่ ผมขอให้พวกเขาหาทางเข้าไป แต่เห็นแค่บัตเลอร์ถังนอนอยู่ในห้อง ICU พวกเขาไม่รู้อาการที่แน่ชัด เจ้าหน้าที่เหล่านี้ทั้งหมดมาที่โรงแรมบักกิงแฮมพาเลสของเราในเมลเบิร์น พวกเขาไม่ได้รับการฝึกอบรมพิเศษใด ๆ ทักษะการทำงานของพวกเขาจึงยังไม่ค่อยดีนัก ผมจะลองขอให้พวกเขาหาโอกาสอื่นดู เย่เฉินรู้สึกกังวลเล็กน้อยเมื่อได้ยินว่าถังซี่ไห่ยังอยู่ในห้อง ICU เขาพูดว่า อย่าปล่อยให้พวกเขาพยายามอีกเลย ผู้ดูแลถังคงมีเหตุผลที่จากไปโดยไม่บอกลา เขาคงไม่อยากให้ฉันรู้เรื่องปัญหาที่เขากำลังเผชิญอยู่ครั้งนี้ ถ้านายไปเตือนเขา เขาอาจจะหายตัวไปอีกครั้งด้วย ตกลง เฉินเจ๋อไคปันหักหน้าและกล่าวว่า ฉันจะขอให้พวกเขาเตรียมรถ และพาเราไปโรงพยาบาลทันทีที่เราลงจากเครื่องบิน ไม่นานหลังจากนั้น หงหวู่ที่บินมาจากจินหลิงก็มาถึงเช่นกัน เช่นเดียวกับเย่เฉิน เขารีบตรงไปที่อาคารผู้โดยสารT3เพื่อพบกับเย่เฉิน หลังจากลงจากเครื่องบิน ทันทีที่พวกเขาพบกัน เขาก็ถามด้วยความกังวลว่า อาจารย์เย่เกิดอะไรขึ้นกับบัตเลอร์ถังเมื่อเขาถูกตี เย่เฉินพูดด้วยสีหน้าเย็นชาว่า พวกเขาเป็นแค่วัยรุ่นชาวออสเตรเลียของถิ่น คล้ายกับอันธพาลที่นี่เมื่อ 10 หรือ 20 ปีก่อน แต่วัยรุ่นพวกนี้มุ่งเป้าไปที่ชาวต่างชาติเท่านั้น และทั้งหมดก็เป็นชาวเอเชีย ที่แย่ที่สุดคือ คนพวกนี้อาศัยสถานะผู้เยาว์ของตนอย่างโหดเหี้ยม และมักจะทำร้ายผู้อื่นอย่างรุนแรง ดูเหมือนว่าเขาเคยทำร้ายนักศึกษาจีนอย่างรุนแรงเมื่อนานมาแล้ว ไอ้พวกสารเลว หงหวู่กัดฟันและสาปแช่ง อย่าปล่อยให้ฉันจับแกได้ ไม่งั้นฉันจะทำลายพวกมันทีละตัว เย่เฉินกล่าวอย่างใจเย็นว่า ไม่ต้องกังวล ใครก็ตามที่ลงมือปฏิบัติจะหนีรอดไม่ได้ เวลา 16:45 นาทีเครื่องบินของเซียวชู่ราน ลงจอดที่ท่าอากาศยานจินหลิงเร็วกว่ากำหนด 15 นาที เธอส่งข้อความวีแชทไปหาเย่เฉิน บอกเขาว่าเธอมาถึงสนามบินแล้ว และขอให้เขาไม่ต้องกังวล ก่อนที่เย่เฉินจะขึ้นเครื่องบิน เขาก็ตอบทันทีและถามเธอว่า ภรรยา ใครจะมารับคุณที่สนามบิน เซียวฉูรานกล่าวว่า ตอนนี้พ่อของฉันคงอยู่ที่สมาคมศิลปะการเขียนพู่กันและจิตรกรรม ฉันจะไม่รบกวนท่านหรอก ฉันแค่จะนั่งแท็กซี่ไปก็ได้ เย่เฉินสั่งเธอว่า บอกฉันเมื่อคุณขึ้นรถแล้ว และอย่าลืมบอกฉันเมื่อคุณถึงบ้าน เซียวฉูรานตอบว่า โอเค ไม่ต้องกังวล ฉันแก่ขนาดนี้แล้ว ขับรถไปไม่กี่นาทีก็ดูแลตัวเองได้แล้ว ขณะตอบข้อความของเย่เฉิน เธอก็เดินออกจากเครื่องบิน ผ่านบริเวณเก็บสัมภาระแล้วไปยังทางออกแล้ว ฉันอยากจะไปเรียกแท็กซี่โดยตรง แต่ทันใดนั้น ฉันก็จำได้ว่าถังซี่ไหบอกว่าจะมีคนมารับฉัน ดังนั้นฉันจึงมองไปรอบๆ มีผู้ชายและผู้หญิงจำนวนมากกำลังรอรับคนที่ทางออก แต่ดูเหมือนว่าไม่มีใครถือป้ายชื่อของเขาเลย ขณะที่เธอกำลังจะออกไป เธอก็ได้ยินเสียงคุ้นเคยเรียกเธอ บอสเซียว มานี่ เซียวฉูรานมองไปทางเสียง และเมื่อเธอเห็นคนที่เรียกเธอ เธอก็ตกตะลึงไปครู่หนึ่ง ซุน ซุนเหมิง ทำไมเจ้าถึงมาที่นี่